สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ มาอีกแล้ว โอ้วันนี้ก็ จะมาเดินป่าแป๊บเดียวนะคะ หลังเลิกงานไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาแต่ป่าเดิม อยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็ มันทำงานด้วยเนาะเจ๊ก็เลยแวะมาดู มันมีความสงสัยอะว่าเห็ดมันขึ้นซ้ำไหมอะแต่ว่าตอนนี้ฝนไม่ตกเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเดินดูด้วยกันแล้วนะคะ ทุกท่านจ๋าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ในป่าใหญ่จ้าเนี่ยเดินผ่านตรงนี้มาตลอด <laughs> ไม่เคยเห็นขึ้น มารอบนี้ขึ้นตรงนี้แฮะ นี่มารอบนี้ขึ้นตรงนี้ค่ะ ว้าว <laughs> โอ้โห แต่ว่าเขาเละน่าดูเลย <laughs> เขาเรียกอะไรนะ คือเขามอมอ่ะ นี่เจออีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ย นี่ค่ะ ปิดไว้ อ้าว ก็ยังได้อยู่นะคะ มีความสงสัยก็เลย เจ๊ก็เลยเดินเข้ามาอีกรอบหนึ่งค่ะวันนี้ มาตัดขากันค่ะ อันนี้มอมมากเลย ควรตัด อุ้ยโอ้ยสวยอยู่โอ้ยเหลือง เบิ้งแน่ ตัดขาไปเลยค่ะโอ้ยดิน อันนี้มันมอมไปนิดนึง ดูนะคะทุกท่าน แบบนี้เจ๊ตัดออกไปเลย แต่สวยอยู่ค่ะ ขาวจั๊วเลย มอมไปนิดนึง <laughs> อันนี้คืออะไร ตัดไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ตัดไปตัดมาขาเกือบหมดเลย ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ นี่แขนเสื้อยาวมากค่ะ โอ้ สวยอยู่จ้า ดูค่ะ งวดที่แล้วเจ๊มาเก็บตรงนั้น ขึ้นอีกดอกหนึ่ง <laughs> แต่ว่าแก่แล้วค่ะ ดอกนั้น ยังมีเหลือให้เก็บอยู่หนึ่งดอก นี่ อือหือ ได้มาหนึ่งดอก แถมทากมาด้วยหนึ่งตัวจ้า มีทากด้วย อือหือ พอได้อยู่ค่ะ เอาแล้วเนาะ มวนๆ น่ะนะ นี่สองดอก นี่เห็ดอันนี้อร่อย เห็ดสายพันธุ์ผึ้งหวาน แต่ว่าเป็นหมวกแดงๆ ดำๆ อย่างเงี้ยค่ะ นี่แบบนี้อร่อย แน่น ขาใหญ่แล้วก็แน่นมาก ดอกก็งาม ไหนมาดูดอกนี้ได้ไหม ว้าย อะไรกัดไม่รู้ค่ะทุกท่าน โอ้โห เสียดายดู มีแต่ดำๆ แมงคงกินแล้วอดเลยจ้า ปลูกไว้คืน เสียดายจุง ดอกก็นุ่มแล้ว แต่อันนี้ได้อยู่จ้า โอ้ เสียดายดอกนี้ เดี๋ยวต้องหาอีก แสดงว่าเห็ดอันเนี้ยเริ่มออกแล้วค่ะเนี่ย อีกสายพันธุ์หนึ่งอะค่ะ อร่อยนะคะ ตัดขากัน ตัดขาเวลากลับบ้านจะได้ไม่ต้องไปทำเยอะ สวยเลยจ้า โอ้โห ดอกเดียว อือหือ สวยมาก เห็ดเหลือง โอ้โห สวยจ้ะ อุ้ย เกือบมองไม่เห็น เกือบพลาดจ้ะ โอ้โห อุ๊ย ตกลุกปุ๊ก เกือบเหยียบ สวยงามจ้า เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเจ้าค่ะ เอามีดเอาวางไว้ก่อน อือหือ ขา โอ้โห อือหือ อันนี้ โอ้โห ขาใหญ่มากค่ะ ตัดขากัน อุ้ยดอกกำลังน่ากินค่ะ โอ้โห อันนี้ดอก โอ้โห ใหญ่มากจ้ะทุกท่านจ้ะดู โอ้โห คือถ้าวันธรรมดาน่ะ เพื่อนๆก็ทำงานหมด จะชวนใครมาก็ไม่ได้ ก็ทำงานกันนะคะ เนาะหลังเลิกงาน ก็อาศัยป่าใกล้บ้านเข้ามาฟินๆเอาบรรยากาศ เดินออกกำลังกายงามค่ะ เกือบไม่เห็นดอกนี้ โอ้โห แก่มาก เดี๋ยวนะ แก่มากเลย แต่เจ๊เอาไป <laughs> เจ๊เอาไปรวมเป็นเชื้อนิดหนึ่งเนาะ ลองไปเพาะดูเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ นี่ นู่นมีดอกนั้นเอะดอกนั้นด้วย เดี๋ยววางไว้ก่อน มีดอกนี้ด้วย ไม่รู้เก็บได้หรือเปล่าเนาะ โอ้เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้แล้วจ้า เดี๋ยวเราไปดู แถวๆนั้นไม่รู้มีหรือเปล่า <laughs> หาดูก่อนค่ะ โอ้โห ดอกนี้ โอ้โห แก่แล้วค่ะ แก่แล้วแต่ว่าขายัง โอ้โห ขายังแข็งอยู่เลย เดี๋ยวขอสำรวจดอกนี้ก่อนค่ะ ไม่งั้นเราก็จะเอาขาไปเพราะว่า ถ้าดอกเห็ดเขาแก่ แล้วขายังแข็งอยู่ เจ๊ก็จะนำไปจ้ะ อุ้ย สำรวจค่ะสำรวจ ดูซิว่าขาข้างในมันยังสวยอยู่ไหม ถ้าสวยเราก็เอาไปจ้ะ แบบนี้อร่อย ขาแบบนี้เหนียวเหนียวนะคะ คือเขาแก่เต็มที่แล้วอะเดี๋ยวเราผ่าข้างในดูค่ะ โอ้ยังขาวจั๊วเลยค่ะ ดู โอ้แบบนี้เอาไปค่ะ เอาไปเลยจ้า โอ้โห ดอกนี้ทุกท่านดู สวยมาก เดี๋ยวกดดูข้างๆมีไหม โอ้ ได้หรือเปล่าเนาะ โอ้โห ขนาดนี้เลยค่ะทุกท่านจ้า โอ้โห ขาแข็งมาก อุ้ย เสียดาย เสียดายดอกมากเลย นางพญา นางพญาขาเห็ด ต้องเสียสละดอกค่ะ เอาเชื้อไว้ที่เห็ด เอาเชื้อไว้ที่ป่า โอ้ยเนาะ งึดหลายเพิ่นก็เว้าไปเนาะ เอาเชื้อไว้ที่เห็ดเพิ่นว่า งึดหลายหั่น อุ้ย ขาขาวจั๊วะเลยจ้ะ เดี๋ยวผ่าดูอีกทีหนึ่ง ผ่าครึ่งเลยค่ะ ขามันขาว โอ้ย ขาวมาก ขาวขาว เอาไป เอาไปจ้า เอาขาไปจ้า ดูขาใหญ่มากดู โอ้โห ความใหญ่ของนางดู อันนี้ได้ ได้ค่ะ ได้นี่ ได้เลยจ้า อุ้ย ถ้าไม่หันกลับมานี่พลาดเลยค่ะ พลาดอย่างแรง นี่มาเดินซ้ำป่าเก่านะคะ ก็ยังมีให้เก็บอยู่จ้า ซ้ำป่าเก่าแล้วก็รอยเก่า สวยมากจ้า เดินอีกก็เจออีก สวยมาก โอ้ย แฝดพี่น้อง แฝดจ้า ขอแยกนะจ๊ะ คุยกับเห็ดทุกท่าน พยายามตัดบางบาง <laughs> ถ้าจะตัดบางนะทุกท่าน ต้องเอามีดแบบบางๆมา อันนี้มีดชนิดหนา <laughs> ตาก็มองไปรอบๆนะคะ เก็บเชื้อไว้ที่นี่ โอ้สวยจ้ะ อือหือ โอ้ย ขาหลุดไว้ <laughs> ได้ไปจ้า นี่ ได้อีกดอกหนึ่ง อ้าวเก็บไปเก็บมาก็ จะเต็มตะกร้าอยู่นะคะทุกท่าน โอ้ดอกนี้ซ่อนอยู่ ซ่อนซ่อนจะซ่อนนะจ๊ะ ได้บ่นี่ โอ้ย มันแก่แล้วอะพลาดได้ไงไม่รู้งวดที่แล้วค่ะ มันซ่อนเนาะมองไม่เห็น นู่นค่ะ เดี๋ยว เจ๊เห็นอะไรไกลๆนู่นเลยค่ะ ใช่เห็ดหรือเปล่าไม่รู้ เจ๊ไม่เคย เดินเข้าตรงนี้สักที ไหนลองพาทุกท่านไปดูสิ <laughs> พาไปดูนะ ไม่รู้จะใช่เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่านะคะ ก็จะโคลงเคลงนิดหนึ่งนะ <laughs> จะพยายามเดินช้าๆ เพื่อไม่ให้เขาโยกแรง <laughs> หมายถึงโทรศัพท์นะคะ นี่ นั่นไงคะ ทุกท่านเห็นไหม เดี๋ยวไปดูกันไม่รู้ได้หรือเปล่า ตรงนี้เจ๊เดินผ่านตลอดแต่ว่า ไม่เคยแวะเข้ามาดูนะคะ ผ่านตลอดเวลา <laughs> มากี่ครั้งก็ผ่านตรงนี้แหละค่ะ โหดูรังนกใหญ่มาก เออไม่ใช่รังนก รังมดค่ะ ใหญ่มากค่ะ ไหนไปดูสิ โอ้ยเห็ดผึ้งหวานจริงๆด้วย นี่ค่ะ โอ้ยนี่ มีลูกน้อยด้วย แต่ว่าเก็บไม่ได้แล้วค่ะ เช็คขาแป๊บหนึ่งเผื่อได้ เช็คขาดูมีอะไรกัดไปแล้วค่ะ เช็คขา อุ้ยขาก็อ่อนไปแล้วค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ยเนาะ สรุปค่ะสรุป นี่ ตกลงแล้วได้เท่านี้ค่ะ เก็บเห็ดหลังเลิกงาน ก็ได้เต็มตะกร้าอยู่นะคะ โอ้ยเนาะพอได้แกงอยู่จ้ามือนี้ เอาละค่ะทุกท่านสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่มาดู วันนี้ก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> ได้เท่านี้ค่ะ พอได้อยู่นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย